สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดมินจะมาอัปเดตข่าวสารของกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ ซึ่งทุกคนทราบดีนะครับว่ากัปตันผู้มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออักเสบทำให้ไม่ได้ลงแข่งในสโมสรราพิดบูคาเรสต์ลีกโรมาเนียในนัดสำคัญสำคัญนะครับ พรพรรณไม่ได้ลงเลย ก็ทำได้แค่ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมอยู่ห่างๆนะ สาเหตุของอาการบาดเจ็บแอดมินมองว่า โอ้โห บอลแรกของราพิดคือไปทั่วไปทีบส่งผลให้พรพรรณของเราต้องใช้ skill ในการเซตเยอะมากสูงมาก เกิดการฝืนร่างกายเยอะพอสมควรนะครับ จริงๆไม่มีใครอยากให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับ ทีนี้พอเป็นปั๊บก็ต้องดูแลรักษา พรพรรณเองก็ดูแลรักษาตัวเองเป็นอย่างดีนะครับ ในขณะที่วิทยาศาสตร์การกีฬาของราพิดบูคาเรสต์ก็ดูแลพรพรรณเป็นอย่างดี ปรับสภาพร่างกายต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น ยังไงก็รอลุ้นกันว่าพรพรรณจะได้กลับมาช่วยซีเกมหรือเปล่า แอดมินพูดเป็นรอบที่สิบแล้ว เจ้าตัวก็บอกว่าจะบินกลับประเทศไทย ประมาณสิ้นเดือนเมษายนนี้ และทางทีมงานสตาฟโค้ชต้องมาพิจารณาอีกทีนะครับว่าพรพรรณจะโอเค พอที่จะลงแข่งซีเกมหรือไม่ แต่ถ้าไม่ได้แข่งเราเองก็ยังมีโสรยาพรหมล่า เอสิริมามานกิจที่เซตโอเคมากๆ อีกสองคนด้วยกันเป็นตัวเลือกนะครับผม ส่วนพรพรรณก็เอาไว้เล่น VNL ก็ยังได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของความฮาในการฝึกซ้อมแคมป์ทีมชาติไทย ซึ่งก็จะมีนักกีฬาเข้าแคมป์ทีมชาติเยอะมากทั้งเจนเก่าเจนใหม่มากันเต็มเลยนะ ทีนี้ก็จะเป็นช่วงที่นักกีฬาไทยทำโยคะยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพิ่มสมาธิด้วย ความฮาอยู่ตรงนี้ครับทุกคน วันนาบัวแก้วทีมงานสตาฟโค้ชโอ้โห ทำแบบนี้ครับ <laughs> ก็ก็นอนดูน้องๆโยคะเลยนะ <laughs> น่ารักจริงๆ เรียกเสียงรอยยิ้มได้เลยนะครับ อมยิ้มเบาๆ <laughs> อย่างไรก็ตามทางทีมงานสตาฟโค้ชจะประกาศรายชื่อนักกีฬาที่จะไปแข่งขันซีเกม ก่อนวันเดินทางหนึ่งวัน ซึ่งนักกีฬาไทยจะเดินทางวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ก็มารอดูว่า สิบสี่ คนจะมีใครบ้าง แต่แอดมินมองว่าการได้เข้าแคมป์ทีมชาติถือว่าสุดยอดแล้ว ก็จะมีการแข่งขันภายในการไกลๆนะครับ แข่งกันเพื่อให้ติด สิบสี่ คนสุดท้ายนะ ยังไงก็รอติดตามผลงานของนักกีฬาไทยอีกหลายๆ รายการในนามของในนามของทีมชาติอีกเยอะมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้นำเสนอข่าวสารเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ